ว้าว วันนี้เรามาที่ช็อคโกแลตวิลล์ อุ้ยอลิสนี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ของปลอมไม่น่ากลัวนี่อุ้ย อุ้ย อุ้ยเขามีปากสั่นด้วยใช่ปะปากเขาสั่นด้วยปะ ปากสั่นนี่จับได้จับได้ดิ นี่จับได้ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว โอ้ดิ ผียกน้ำหนัก โอ้ย เป็นโครงกระดูกยกน้ำหนักอลิส เออ เขาพูดอะไรอ่ะลูก เขาพูดอะไร นี่ ไปอลิสไปดูกันอุ้ยอันนี้อะไรฟักทองยักษ์ ฟักทองยักษ์ ไปดูฟักทองยักษ์กันเร็วปะ เอ๊ะ ดูดิเข้าไปดูข้างในดิเป็นอะไรมีอะไร โอ้ มีอะไรมีอะไรอยู่ในนี้ มีอะไรอยู่ในนี้ลูก โอ้ฟักทองเหรอ โอ้ มา นี่นี่นี่เขามีผี ผีเขาเป็นผีคู่รักกันอลิส เอ้ยผีคู่รัก อุ้ยลองจับเดี๋ยวลูกของปลอม อ๋อ อุ้ยไปดูดีกว่า อุ้ยอลิสอลิสตัวอะไรอะ หมา น้องหมาตัวใหญ่มาก เออ อุ้ยมีรถด้วยมีรถ ไปดูนี่ เออดูเขาเป็นเต้นอยู่ตรงนู้น เฮ้ยนี่นี่พี่หมีพี่หมีค่ะ พี่หมีน่ารักไหมลูก อ๋อพี่หมีไม่มีไม้กวาดใช่ไหมอ๋อพี่หมีมีไม้กวาดด้วย เฮ้ยอะไร ว้าวอันนี้อะไรเอ่ยไปดูดิดูดิดูดิ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรเอ่ย โอ้อันนี้เป็นผีโครงกระดูกปะลูกใช่ป่ะ อ๋อผีโครงกระดูก อ่ะเขามีเสียงด้วยเขามีเสียง เขามีเสียงด้วยไม่น่ากลัวใช่ปะไม่น่ากลัวเลย ไปนี่ตรงนี้แล้ว อลิสนี่อะไรอ่ะ มาเดินทางนี้เลยลูกเดินทางนี้ โอ้เขามีผีโครงกระดูกด้วยอะลูก มีผีโครงกระดูกด้วยนะ อ่า นี่อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ยฟักทองปะใช่ไหมฟักทองปะลูกใช่ฟักทองไหมคะอ่าฟักทอง อุ้ยผีโครงกระดูกอลิสไปเปล่านั่งผีโครงกระดูกเร็ว นี่เดี๋ยวแม่นั่งเป็นเพื่อนนี่นั่งนี่เร็วผีโครงกระดูกมา นี่โอ้ผีโครงกระดูกเขาทำอะไรคะเนี่ย ผีโครงกระดูกเขาทำอะไรลูก เป็นของปลอมนี่เป็นของปลอมนี่แม่จับได้เห็นปะอลิสลองจับดูดิ เออใช่ปะเป็นผีโครงกระดูก ไปไหนไปไหน โอ้อันนี้ก็ผีกระดูกเหมือนกันใช่ไหม เออเป็นเป็นผีโครงกระดูกใช่ไหมลูก ไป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  นี่ไปไหนคะ อ๋อม้าเหรอ เป็นไงน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวเลยของปลอมทั้งนั้นเลยใช่ปะ มันเป็นผีปลอมเนาะ เออผีปลอม เป็นไงม้าน่ารักไหม ม้าน่ารัก ม้าน่ารัก เร็ว ไปค่ะ โอ้มีรถด้วยอ่ะเขามีรถด้วยลิสนี่เขามีรถด้วย โอ้ รถ ไปไหนคะเนี่ยเปิดประตูเหรอ เปิดประตูรถ ตรงนี้หรือเปล่า มาดิเร็ว เย้ เย้ อุ้ยมีเรือด้วยอลิซ โอ้เรามีเรือด้วยอ่ะอลิซอลิซนั่งรอใครคะ เอาขึ้นเรือขึ้นเรือ โอ้อลิซขึ้นเรือลำใหญ่มากเลยอลิซจะไปไหนคะเนี่ยล่องเรือไปไหน ล่องเรือไปไหนลูก ล่องเรือไปเที่ยวไหนไปหาพี่หมีเหรอลูก โอ้นี่อะไร โอ้โห รักเหรอรักรัก มาเดินมานี้ลูกเดินมานี้โอ้ย โอ้มีโครงกระดูกอยู่ในเรือ โครงกระดูกอยู่ในเรืออลิซ เราเดินข้ามสะพานกันดีกว่าไหมโอเคไปเดินไปเลยอลิซคะไปไหนคะเนี่ย โอ้ โอ้ยมีอะไรเนี่ย อ๋อ อุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟนั่นเอง ฝั่งตรงข้ามเรามีน้ำตกด้วย Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เย้ มานี่เร็วตรงนี้เร็ว อุ้ยข้างในคืออะไรอะ อุ้ยไปดูกันดีกว่า เราไปเข้าบ้านกันดีกว่าอลิซเราไปเข้าบ้านผีสิงกันดีกว่าเราไปดูว่าข้างในมีอะไรปะ อุ้ยอลิซเจอมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าน่ารักมากไปดูเร็ว มนุษย์หมาป่าอลิซจับมือหน่อย shake hand อุ้ย shake hand ได้ลองดูลองดูไม่เอา อ่ะไปไปไป เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ บ้านผีสิง โอ้ อันนี้คือ ผีตัวตลกอลิสผีตัวตลก และนี่ อันนี้ผีเขากำลังทำอะไรอยู่ ผีโครงกระดูกเขากำลังทำอะไรลูก กำลังกวนในหม้อแน่ๆเลยแม่ว่า อ๋อ ว้าว เขาทำอะไรเนี่ย เขาจับเด็กมาหรือเปล่าคะ ใช่ไหม เขาจับเด็กมาใช่ไหม และนี่ก็คือ ผีฟักทอง อุ้ยผีฟักทองอลิสนี่ เขาหลับตาลืมตาด้วยนะ อุ้ยเขาขยับได้ด้วยจ้าเอ๋อลิสจ้าเอ๋ใส่เขาเร็ว จ้าเอ๋ใส่เขาดิ <laughs> อลิส เราไปจับมือทักทายเขาดีกว่าไหมแม่ว่าเขาต้องขับรถไม่ระวังแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ยป๊าป๊าจับมือได้ด้วยอลิส หวัดดีหวัดดีทำอะไรอยู่อลิสลองดูนิดอลิสลองดูไปหวัดดีแล้ว อุ้ยอยากทักทายอลิสปะมา อุ้ยแม่กอดแล้วเนี่ยอลิสมาเร็ว ทางนี้เร็วนี่อลิสเขาขวักมือเรียกแล้วเขาขวักมือเรียก เขาขวักมือเรียกอยู่นะมา เนี่ยขับรถไม่ระวังเห็นไหมขับรถไม่ระวังเลยเป็นแบบนี้เลย เนี่ยเราขับรถไม่ระวังเห็นไหมเนี่ย อู้อลิสคะมาดูงี้เร็ว อันนี้คืออะไรอะหลุมศพแน่เลยใช่ไหม เป็นหลุมศพอลิสลองดูสิคะว่าใช่หลุมศพไหมคะลูก ใช่ไหมลูก ไหนเราเข้าไปดูในหลุมศพกันดีกว่าปะ มาเร็ว เราไปดูกันดีกว่า อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ยเขาขุดดินใช่ไหม เขาขุดดิน เขาขยับได้ เออ เขาขยับได้ลูก แม่เจอ ฟักทอง อลิซลองไปคุยกับฟักทองสิว่าเขาจะเอาอะไร ถามเขาสิฟักทองเขาจะเอาอะไร เอาอะไร นี่ เอาฟักทองให้เขาสิ เอาฟักทองให้เขา มีอะไรให้เขาไหม ไม่มีเลยเหรอ มีแมงมุมด้วยนะ นี่ มีแมงมุมเกาะอยู่อลิซ ดูแมงมุมไหม แมงมุมอยู่ตรงนี้เลยอลิซ มีนกด้วย มีใครอยู่ข้างในอยู่หรือเปล่า อุ้ย มีคนนั่งอยู่ในรถ ข้างบนคืออะไรลูก มังกร มังกรค่ะ นี่อลิซคะ นี่ แมงมุม <laughs> ปะ ไป อลิสมีผีคนสวนด้วยนะ ผีคนสวน นี่ผีคนสวน เขาขยับได้ด้วย ให้เขาไปขุดที่บ้านเราไหม ให้เขาไปขุดดินที่บ้านเราไหม ให้เหรอ แล้วเราก็เจอแม่มด นี่แม่มดค่ะอลิส แม่มด เฮ้ยอลิสแม่มด เป็นไง แม่มดเขาดูน่ารักไหม แม่มดเขาดูน่ารักไหมคะ น่ารักเหรอ ทักทายเขาหน่อยไหม อันนี้คือใครเนี่ย เขาออกมาจากบ่อน้ำใช่ปะ เขาออกมาจากบ่อน้ำใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ลองหมุนก่อนนะ โอ้ย โอ้ยช่วยไม่ได้แล้ว มันช่วยไม่ได้แล้ว โอ้ย หนัก หนักมาก อลิสลองดิ ลองหมุน ลองหมุนสิลูก ช่วยไม่ได้เหรอคะ ช่วยเขาไม่ได้ โอ้ยเราช่วยเขาไม่ได้ งั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย และนี่ก็คือเหล่าบรรดาผีทั้งหลายที่เขามาดิ้ง เขากินแอลนั่นเอง โอ้ ขนาดเป็นผีแล้วเขายังกินแอลกอฮอล์เลยนะ <laughs> อุ๊ยอลิสเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ อุโมงค์ฟักทองเหรอลูก อ๋อ อุโมงค์ฟักทอง ฟักทองอันใหญ่ไหม อันใหญ่ไหมคะ อันใหญ่มาก อ่ะอลิสมนุษย์หมาป่า นี่คืออะไร เดวิล โอ้เราจะเข้าไปข้างในบ้านผีสิงกันค่ะ ข้างใน โอ้ และนี่ก็คือข้างในบ้านผีสิงค่ะ แม่มดกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ อลิซทำอะไรอยู่คะ อ๋อ กินไอติมเหรอคะ อ๋อ เป็นคนขายไอติม อ๋ออลิซขายไอติมเหรอลูก ว้าขายไอติม อุ้ย มีรถด้วยอะอลิซ ซ่อมรถเหรอ รถคันนี้มีลูกตาด้วยนะ รถคันนี้มีลูกตาด้วยว้ายอลิซเข้าไปในไหนเนี่ย เป็นบ้านเหรอ ข้างในมีอะไร โอ้ มีบ้าน แวะดูบ้านเหรอ เคาะบ้าน อลิสจ๋า นี่ ตัวอะไรอะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อุ๊ย อ๋อ แท็กซี่คันใหญ่มาก สำรวจใหญ่เลยรถ เปิดประตู เปิดประตู เปิดไม่ได้ รถคันนี้เป็นรถ เป็นรถผีสิง รถคันนี้มันเป็นรถผีสิง มันเปิดไม่ได้ลูก นี่ อันนี้คือผีกินเหล้าเยอะ เขาก็เลยขย้อนออกมา ใช่ไหมอลิส น้องผีกินเยอะเกินไปเนี่ย เป็นอย่างนี้เลย ผีกินเยอะเกิน นี่ตัวอะไรอ่ะ หง อันนี้หงเหรอลูก นี่หรือเปล่า หงนี่หรือเปล่า เขาใส่หมวกด้วยอ่ะ อ้าวแล้วหมวกอลิซไปไหนอ่ะ ใส่หมวกกันดีกว่า
ใจบัว ใจบัวค่ะ
อ้าว แม่ใส่หมวกแล้วอลิซมาใส่หมวกไหมล่ะ
ใจบัวค่ะแม่
โอเคค่ะ
เอ๋
เฮ้ย
จังมาดิบินบิน
แม่มดอลิซกำลังเสกผีเสื้อเหรอลูก อ๋อ เก็บเห็ดเหรอ แม่มดอลิซเก็บเห็ดเหรอคะ อุ้ยผีเสื้อนี่สวยจังเลยเอาก็บอกก็บอก มา ผีเสื้อน่ารักไหม
ไปเที่ยว บิน
ผีเสื้อกำลังบินเลยใช่ไหม อุ้ยเก็บผีเสื้อกลับกลับบ้านดีกว่าเก็บผีเสื้อกลับบ้าน อุ้ยเก็บผีเสื้อกลับบ้าน
โอ้ยดีจ้ะ
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาเก็บเร็วเก็บกลับบ้านเร็ว
อันนี้
เก็บผีเสื้อกลับบ้าน โอ้เก็บเก็บผีเสื้อกลับบ้านใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง
บ๊ายบาย